ฟิศออฟฟิศอะ
มิลาดอ่ะมิลาดมิลาด
นี่เอามาแล้วเอาออฟฟิศมาแล้วไม่เอาเดี๋ยวมันได้ด่านแบบกากเนี้ย
อ่า
คาแนลอะคาแนลคาแนล
แคนเนล
ก็กดหมด กดแม่งให้หมดจะเป็นดัดสอง
กูเข้าไปหลงแน่เลยเฮีย
กูออฟฟิศแน่ๆ
ออฟฟิศแน่ เออออฟฟิศยังไงก็ออฟฟิศ
แอทเทคไปแอทเทค
เฮ้ย
ออฟฟิศ
เอ้ย
โอ้โห
โอ้โหหลงแน่
มาเว้ย
ตั้นลงเข้าไว้
อ่า
ตั้นมาอยู่บันไดมันอยู่บันไดยิงไม่แม่น
70
เอาเหรอ
เออ
อยู่บันไดยิงไม่แม่น
เฮ้ยมันเดินมา
เอ้ย
กูหลงไอ้เหี้ยกูหลง
เฮ้ย ไปทางไหนอะ
สวยสวย
เออ
บีลองบีลองบีลอง
วีลองนี่
เป็นเจ้าของ
เป็นเจ้าของ
นั่นแหละ
เฮ้
แน่
ออฟต้องอยู่ใน map อะหา
มันอยู่ในนี้แหละใช่ไหม
สักห้องอะเออเนี่ยในเนี้ย
ไอ้นายไอ้นาย
โอ้ยเฮีย
ไอ้นาย
ไอ้นาย ไอ้นายตกตาย
ตกตายไอ้นายตกตาย
โดนยิง
เออ
เฮ้ยได้ยินเสียงตีนเฮียตีนใครว่าตีนกู
แล้วก็แพนแสบ
มึงไปหลบ
มาแล้วมา
ไป
ในห้อง
แล้ว
ซ้าย
ดิต้น
แทนก่อนแทนก่อน
มามาแล้วมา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  อยู่ในช่องอยู่ในช่องทอทอ
ประตูประตูประตู
ซ้าย
ทอทอ
เออพอมันมาแล้วปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนไม่ปิดรอมันมารอมันมา
นี่แหละพอไม่พอมันกู้ ค่อยเปิด
ไฟ
ขวาขวาขวา
ประตูเว้ย
เอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ย
เอา ฉีดสเปรย์เร็ว
อ่ะสเปรย์สเปรย์สเปรย์
แล้วเอ้ยเราต้องยิงรอบอันนี้ด้วยเราถึงจะชนะ
อ่ะอ่ะ อ่ะโอเคโอเค
เดินวนดิเดินวนเดินวนเดินวน
อ่ะเดินวนขวานะวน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 
เดินวนเดินวน เอ้ยต้องย่อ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 
อ่ะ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  เอาเลือดใครวะ
เอา
มันตีนเพื่อนด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เลือดกูจะหมดแล้วเนี่ย
โอ้ย โอเคอันนี้คือเราบูชาแล้ว
นี่ไงเราบูชาทีเบตเรียบร้อย
เราต้องชนะ
เฮ้ยเราเดี๋ยวอย่าเพิ่งพี่เติ้ลไม่ได้เดี๋ยวกระสุนมันจะเบาเดี๋ยวนึง
อ่ะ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  กระสุนมันจะเบา
ยังไงยังไงยังไง
ต้องประกาศอิสรภาพ
ต้องโดดลงมา ต้องยิงตรงนี้ตรงนี้ยิงไฟ
อ่ะยิง
ประกาศอิสรภาพเห็นป่ะ
ยิงไป อ๋อประกาศอิสรภาพกลัวเขาไม่รู้ว่าเรามา
ว่าเรามาแล้ว ประกาศว่าเรามาแล้ว
อ๋อ
อ่ะ ปุ๊บปุ๊บวิ่งวิ่งวิ่งยัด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 
เอาบาบาบาเอ้ยได้สองตัว
เฮ้ย double เลย
สองตัว
กระสุนแรงขึ้นกระสุนแรงขึ้น
มันอยู่ไหนอ่ะมันอยู่ไหน
ที่ด้านล่างด้านล่างนี่
นี่ปะนี่ปะนี่ปะ เอาเฮ้ย defuse defuse
รีวิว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 
defuse
รีวิว
defuse defuse defuse
โอ้ defuse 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 เอ้ยเฮ้ย
อ๋อ
ต้องมีคนหลุดอะไรจริงๆหลบหลบจะทำบูชา
อ่ะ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 เต็มที่ ยิงยิง
ย่อใหม่ย่อโอ้โหถ้าเมื่อกี้มันต้องมีคาถาทำให้
ยิงยิงแม่งยิงยิง
ไอ้มันต้องโยนปืนรอบๆดิ
เออเออโยนปืน
เออปืนล้อมไอ้เหี้ยเอาปืนกูเข้าใครวะ
เฮียบอมกูอยู่ไหนแล้ววะ
นี่เอา MP7 ออกมาอยู่นี่
เฮ้ยนี่วิธีการเฮ้ยอยากออกมาวิธีการบูชาที่
อย่าเข้าไปดิ
อ่ะออก
ถูกต้อง
ยิงปืน
อ
เออ
ผมว่าที่เราได้แค่8 แต้มเนี่ยเทพทิเบตไม่พอใจ
ปากูต้องบูชายันใช่ไหม
ใช่ใช่ต้องบูชายันไหน
เกียร์โดนแบน
เริ่ม
เฮ้ยเราต้องฟันพี่เต้นคนละทีก่อนฟันข้างล่างฟันข้างล่าง
ต้องบูชาไฟบูชาไฟ อ่ะฟันก่อนฟันก่อนฟันก่อน อ่ะลบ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  เอ้ยไปไหนไปไหนไปไหน
เฮ้ย
ไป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 
ไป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 
สร้างความเสียหายอีกครั้งจะโดนเตะออกจากเกมแล้วเนี่ย
นี่ยังครึ่งแรกอยู่เลยกล้อง
วิ่งไปตายวิ่งไปตาย
เดี๋ยวรออย่างนี้เดี๋ยวรออย่างนี้เดี๋ยว
วิ่งไปตายวิ่งไปตายอ่ะ
ไปทีละคนดีกว่าเก็บทีละคน
ทีละคนนะทีละคนเดี๋ยวทีละคนเดี๋ยวขีดเส้นเดี๋ยวขีด
ไปทีละคนไปทีละคน
ค่อยๆปล่อยตัวไปทีละคน
เส้นเดี๋ยวขีดเส้น ทีละคน
เอ้ยไอ้ปั้นไปก่อนเลยไอ้ปั้นไปก่อนเพราะ
ไม่เอา คนถ่ายกูคนถ่ายกูคนถ่าย
ก็คนถ่ายไง
คนใหม่จะได้แบบส่องไงจะได้ส่องไง
ไป ไปก่อนไป
อ๋อ
ไอ้
พีเตอร์พีเตอร์
มาแล้วครับ
ไปแล้วครับนายแรก
เหมือนวิ่งมาราธอนเลย
แม่งเหมือนวิ่งมาราธอนแปด
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
มาวิ่งวิ่งวิ่ง
มันมาเอาพีเตอร์ตายเอานายที่สองคนที่สองเดี๋ยวนี้เดี๋ยว support เฮ้ยเฮ้ย support
สปอร์ตว่ะ
กล้องอย่า
กล้อง ค่
เพิ่งมันไม่รู้
อย เดี๋ยวก่อน
หลังซ้าย
มีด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 
กล้องมีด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 
มีดมีด
มีดมีดไอ้ไม่ต้องมีดตามมาตามมา
มีดมีด ตามแม่งเลย
นำทางไปเอนะครับ
ปาสโมกใส่หน้ามันปาสโมกใส่หน้ามันปาสโมกใส่มันเดี๋ยวดิ กล้อง โอ้ยโง่ โคตรโง่
โอ้ยขำหนักมาก
โคตรโง่อ่ะเดี๋ยวปาระเบิดปาสโมกก็ไม่
โอ้ยน้ำตาไหล
เอาจะโง่ขนาดนั้น
น้ำตาไหลแล้วเนี่ยโอ้
โคตรโง่อ่ะ ทุกคนหลบปาระเบิดนินจา
อ่ะ นินจานินจา
โดนลงไปโดนลงไป
เอาสโมกไปไหนวะ
ปาเลย
เฮ้ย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 ได้
เฮ้ย ได้นะเนี่ยนาย
เอา
เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาอะไรยิง
เอ้ย
อ้าวได้
เอา
นินจา defuse
ได้เฉย
ล่างล่างอยู่ข้างล่าง
เอา
ข้างล่างข้างล่างแต่ล่าง
ล่าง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 ซ้าย
ซ้าย ดิฟิว
สวย defuse defuse defuse
จิ้วเลย
no kit no kit ด้วย no kit
นินจานินจา no kit เฮีย10 วิ
นินจาโนคิด
เฮ้ย
ถ้าทำไม่ได้
5
นินจา
4
นินจา
3
สาม
2เอ้ยโอ้
มันไม่มา
เอ้ยมันไม่
ว่าหลงแบบ
เลยอ่ะดูดิ
มากันมันไม่มากันนินจามันหลงแบบเหมือนเราอ่ะ
แน่ๆ หลงแบบ เหมือน กูเด้
ดูนายดิพี่
ไหนกูไปหากูไปหา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
กูบอกแล้วจริงๆเราควรชนะ
ใช่จริงๆเราต้องชนะ
เสมออีกแล้วเหรอทำไมเล่นด่านใหม่ต้องเสมออย่างนี้วะ
โอ้ยโคตรโห เสมอ